เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง โอ้ย เฮ้ยเกือบถึงยอดหัก เออ พี่น้อง ปลูกแบบนี้พี่น้องภาคอีสานเฮา โอ้ยจะเป็นปลูกหญ้าปลูกซ่าเนาะเออ ประสบการณ์ล้วนๆพี่น้องนี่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  เฮ็ดพูดเนี่ยนี่เด้อพี่น้องเด้อ เออเคยเห็นถ้วยงุ่มบ่เคยเห็นถ้วยงุ่มบ่ แบบเดียวกันพี่น้องนี่ ต้นทุนต่ำน้ำเนี่ยบ่ต้องเอาบ่ต้องเอารถ มาดันมาหยังดอกพี่น้อง นี่ ขุดขุดขึ้นคือจังถ้วยนี่พี่น้องเอาไปปลูกอยู่เอาไปตั้งอยู่กลางนะครับแล้วก็กบกบกบเนาะเออนี่นี่นี่พี่น้อง ง่ายดีพี่น้องง่ายดีได้นี่ดินดินเก่ามันน่ะ เอาเบิ่งเขามาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ ดินเก่ามันจะอยู่ด้านบนเลยพี่น้องดินเก่าไอ้ของทุเรียนน่ะนะครับนี่นี่ เอาบ่ได้ฝังลึกเด้พี่น้อง เอามาคูนนิดนึงแล้วก็ตั้งนะครับแล้วก็กบกบขึ้นแนวนี้นะครับกบขึ้นเห็นบ่ นี่กบขึ้น นี่ เออกบขึ้นเท่าละหน่อยก็ได้พี่น้องปีละเทื่อเนาะ เออตามไส้ของมันนี่เห็นบ่ ใหญ่ทุกต้นไหมพี่น้องนี่ปลูกใหม่เด้อนี่ เลยมาบอกพี่น้องสนอกว่าแถวอีสานเฮาเนี่ย มันปลูกยากอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮา เฮ็ดให้โคนมันสูงๆนะครับนี่ ดินทรายเฮาเนี่ยมันมันแน่นนะครับเวลาฝนฝนมาเนี่ยมันแน่น มันแน่นแล้วก็มันนั่นอุ้มน้ำไว้หลายโพดนะครับเฮ็ดให้ระบบรากมันเน่านะ นี่พี่น้อง นั่นต้นนึงเห็นบ่เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเดียวกันเลยแตกยอดดีขนาดนั้นนั่น นี่ นั่นต้นหนึ่งเออ มันหลายบาทที่นี่มันแห้งพี่น้องบาทนี่เฮ้ย พี่ โอ้ เออแตกยอดดีเลยนี่เฮ็ดแนวนี่ แจ๋วบ่พี่น้องแจ๋วบ่ เอออันนี้มันบ่ทันฮอดอัน บ่ทันฮอดหกเดือนเด้พี่น้องนี่ปลูกวังหนาวนี่ไหม เนาะ ปลูกปลายฝนนะครับนี่ปลายฝนเห็นบ่ เห็นบ่ ปัดโธ สี่ปีคิดว่าสี่ปีมันต้องต้นใหญ่แน่นอน เห็นบ่พี่น้องปลูกสูตรนี่ไหม เขาทาแห้งเด้อสิย่างมาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีกปลูก มันหลายบาทที่นี่พี่น้องมันเป็นแนวนี้มันหลายบาท ตะกี้อัน ปีนึงก็บ่แตกยอดพี่น้องปลูกแบบเก่านี่ปีนึงก็บ่แตกยอดอยู่ซื่ออยู่ เออมันจำศีลบ่หยังวะ เออเขาเอิ้นว่าทุเรียนเขาง่ายไหมพี่น้อง <laughs> จำศีลปานกบ เออบาทที่นี่พี่ มาแบบใหม่พี่น้อง เห็นบ่พี่หากมันก็พี่หากอากาศมันพี่น้องพี่ หากอยู่สูงๆพี่แม่พี่ หากทุเรียนแม่พี่ มันจึงไงดีพี่น้องนี่เฮ็ดแนวนี่ เวลาเฮาหดน้ำหรือว่าฝนตกมามันระบายออกนะครับน้ำผ่านมันซื่อๆนะพี่น้อง มันบ่มักขังเนี่ยคันน้ำขังนี่ บ่ ถ่านหมดพี่น้อง <laughs> ถ่านเสียงเสีย เสียงหายพุ่นน่ะ เบิ่งเลาย่างไปอั่น พาไปเบิ่ง ต้นไม้เลาปลูกไว้ <laughs> สวน เสียงเสียเนาะถ่านหมดนี่นี่ต้นหนึ่งน่ะ ต้นนี้อั่นปลูกใส่กับผักหวานเนาะเออ ได้กินทั้งผักหวานได้กินทั้งบักทุเรียนซั่นว่า นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ใหญ่ดีเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งใบมันติล่ะ เขียวปื้อๆวะนะ อืมเลาอั่นสาธิตพู้นแหละ ท่าทางหลายนี่เกษตรเอือกนั่น นั่นแต่ว่าอั่นแมงจีนูนก็มากินของเลาเด้นี่ยามคืนนี่เลาว่า นั่น นั่นล่ะงัวก็มาว่าซั่นว่าเลาว่า เลาพากไปซั่นน่ะ อั่น ถ่านมันหมดเด้อเสียงมันบ่มีตอนนั้น <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะ ต้นนี้ก็งามเห็นบ่เห็นบ่ เออนี่งามหลายนี่ ฮ่าแตกยอดดีเด้นี่ เห็นบ่นั่น บ่ทันพอหกเดือนอยู่เด้นี่ปลูกนั่น เห็นบ่ เออเลาถมขึ้นมาประมาณเพียงหัวเข่าเลานี่ล่ะบ่ถึงหัวเข่าดีดอก เออเลาว่า เลาพากไป เออนั่นน่ะ นั่นล่ะนั่นน่ะ แต่ว่าอั่นแถวนั้นมีงูเด้นั่น เลาอั่นบ่รู้เด้นั่นเลาบ่รู้เด้นั่น งูอยู่เลาะเหง้าไม้นั่น เนี่ย นั่นละนั่นละนี่ละหม้องนี้ล่ะนี่ เลาเลาขุดดินเข้ามา ขุดเข้ามาเรื่อยๆเลาว่า เออ ขุดจนเป็นโพนเนี่ย เออบ่ให้อั่น รากมันต่ำซั้นว่าเลาว่านี่เออเลาสาธิตไปนี่ละนี่ละ เออคูนขึ้นเทื่อละหน่อยเลาว่านี่ ประหยัดดีว่าซั้นประหยัดแรงดีว่าซั้นเลาว่าเยี่ยมหลายว่าซั้น ไปแล้วบ่โอ้ไปแล้วเลาว่า เออ คือสิอั่น พอแล้วเลาว่าคลิปนี้เลาว่า เออเลาว่าสิไปเฮ็ดอีกว่าซั้น เลาได้เครื่องมาอั่นเลาสิเฮ็ดหลายหลายคลิปซั้นว่ามื้อนี้ เลาตั้งเป้าไว้ นั่นว่า ไปก่อนเลาว่า แม่ใหญ่สอนแล้วน่ะคันเลาว่าแม่ใหญ่